ที่หนูมาเรียนส่วนตัวเพื่อให้แม่เลี้ยงจับมือทำอยากได้แบบไหนขอให้บอกแม่เลี้ยงจัดให้ได้หมดค่ะสำหรับคนที่ซื้อสูตรกับแม่เลี้ยงไปในราคาสองร้อยบาทจะมองไม่เห็นภาพดูตามคลิปนี้ได้เลยค่ะที่แม่เลี้ยงสอนนักเรียนส่วนตัวให้ทำตามนี้เลยแต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะมีวิดีโอให้เหมือนแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องกังวลถ้าเป็นคอร์สออนไลน์เธอคนนี้เป็นแม่บ้านไม่เคยทำอาหารมาก่อนเธอเรียกตัวเองว่าแม่บ้านพลาสติก
ค่ะ มีแต่เป็นแม่บ้านปกติ
ถ้าเป็นชามเล็กแบบนี้ราคาขายยี่สิบบาทใช้ผักชีฝรั่งนิดหน่อย กระเทียมเจียวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนิดเดียวนะคะแล้วก็ใส่พริกขั่ว สูตรร้านแม่เลี้ยงกุ้งหนึ่งช้อนชาค่ะน้ำปรุงหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้ววิธีการลวกนะคะ ไม่นักเรียนของแม่เลี้ยงจะลวกครั้งละ ห้าชามเล็กนะคะโดยการที่เราหยิบเส้นมาสามสิบห้ากรัมค่ะแต่ละ ชามนะคะ ใส่ซ้อนลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เรา วางลงไปในหม้อลวกได้เลยค่ะแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือหันมาดูชามนะคะ น้ำปรุงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะหนึ่งกระบวยใหญ่ๆเนี่ยจะได้แปดชามทีนี้นักเรียนของแม่เลี้ยงเนี่ยทำแค่ห้าชามนะคะ ตักเลือดมาก่อนนะคะแล้วก็รินน้ำร้อนที่อยู่ในน้ำเป็นน้ำซุปอะค่ะใส่ลงไปนะคะ น้ำซุปเนี่ยเราจะใส่ตามความพอใจของเราเลยนะคะเราจะชอบร้านเราจะชอบขลุกขลิกหรือว่าชอบน้ำเยอะก็ใส่ได้เลยค่ะสูตรของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเราจะใส่น้ำปรุงก่อนใส่เครื่องก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปก่อนใส่เส้นทีหลังนะคะจะไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนะคะที่เป็นชามใหญ่นะคะก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปชามใหญ่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่เป็นชามใหญ่นะคะเราจะใส่เส้นก่อนแล้วก็มาเครื่องแล้วก็มาน้ำใช่ไหมคะส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือจะใส่เส้นทีหลังค่ะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำใส่ทุกอย่างน้ำซุปทุกอย่างแล้วเราก็เอาเส้นมาใส่เลยค่ะใส่เส้นใหญ่แบบนี้นะคะเส้นใหญ่เนี่ยแม่เลี้ยงแนะนำให้ไว้ข้างบนเนื่องจากว่ามันสุกไวเนาะส่วนเส้นบะหมี่แบบนี้นะคะเราจะต้องเอาที่คีบเนี่ยลงไปเช็คดูก่อนนะคะว่า เออเส้นมันสุกหรือยังอย่างเงี้ยนะคะเส้นใช้ได้จริงไหมแล้วเพราะว่าเส้นบะหมี่เนี่ยจะชอบเกาะกันเป็นก้อนๆนะคะเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่นะนี่นักเรียนของแม่เลี้ยงเนี่ยก็จะไม่เคยนะทำอาหารมาก่อนเลยนะคะถึงต้องให้แม่เลี้ยงมาจับมือทำแบบนี้ค่ะรับประกันว่าเก่งสามารถกลับไปเปิดร้านได้เลยค่ะสำหรับเส้นเล็กที่นำกลับบ้านนะคะลูกค้าสั่งกลับบ้านแม่เลี้ยงจะให้ลวกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำอีกทีนะคะกลับไปถึงที่บ้านไม่ว่าลูกค้าจะทานตอนเช้าตอนเย็นตอนไหนนะคะ จะไม่ติดกันค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วก็นั่งทานนะคะ แล้วก็บอกว่ามีความมั่นใจมากๆ ไม่ผิดหวังจริงๆที่มาเรียนกับแม่เลี้ยงกุ้ง
อร่อยค่ะ
มา ท่านใดสนใจมาเรียนสูตรส่วนตัวแบบนี้ราคาสูตรละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดมาก นักเรียนที่มาเรียนต่างประทับใจและไปเปิดร้านขายขายดีทุกร้าน อาหารตามสั่งผัดไทย ด้วยซอสสำเร็จสูตรร้านแม่เลี้ยงกุ้งเรียนก๋วยเตี๋ยวเรือขายดีอันดับหนึ่งสูตรนี้ ความพร้อมไม่มีอยู่จริง ถ้าคุณรอให้พร้อมชาติไหนคุณจะได้ลงมือทำ ขอแค่คุณมีตำราสูตรอาหารแม่เลี้ยงกุ้ง ไม่จำเป็นต้องเก่งด้านอาหาร คุณก็จะทำอาหารออกมาได้อร่อยอย่างมืออาชีพ นักเรียนที่มาเรียนไม่มีคำว่าผิดหวัง ถ้าใช้สูตรแม่เลี้ยงกุ้งไม่สะดวกที่จะมาเรียนส่วนตัวซื้อชีตแบบนี้ราคา สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเรียนในคอร์สออนไลน์ มีวิดีโอให้ดูอย่างละเอียดและที่สำคัญไม่ว่าคุณจะมาเรียนส่วนตัวซื้อชีตในราคา สองร้อย บาทเรียนในคอร์สออนไลน์ แม่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาให้คุณจนกว่าคุณจะสำเร็จ สนใจยังไงทักมาคุยกับแม่เลี้ยงได้เลยค่ะ